เหนียวส้มตำโอ้วันนี้แซ่บๆร้อยวันพันปีจ้าได้กินส้มตำข้าวเหนียว มันไม่ซีนังช้อนก็ตื้อ อืมอร่อยเนาะ กุ้งสด กับกุ้ง อืม คู่มันคู่มันจัน คู่มันมันโกก เดิม เดิมขึ้นช่าย จุดบทลงเนี่ยนะ นี่ก็ นี่ก็ ไตรกองไตรกุ้ง อันนี้ก็หมูยอ อันนี้ก็กากคลายแคบหมู แซ่บแซ่บแซ่บ บานซี่เฮ้ยบทลอง สวยนะ โอ้จังไงนะแม่เอาบองโอนเลยโม่ บานบททองให้ อยู่ๆบานมะนาวบททอง โอเค